พูดถึง Finnair กันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นความหวังของเหล่า ex-crew นะคะที่อยากกลับบ้านหรือว่าใครก็ตามที่อยากจะทำเป็นพาร์ทไทม์เนาะก็คือ Finnair เนี่ยเพิ่งจะมาเปิดรับนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ปิดรับสมัครเลยนะ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ด้วยนะคะ Finnair รอบนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเนื่องจากมันเป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ต่อให้จะมารับจาก outsource ก็ตามนะคะ ก็น่าจะรับไม่เยอะค่ะ น่าจะรับตำแหน่งประมาณสัก10กว่าตำแหน่งเอง ดังนั้นนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะสนใจสายนี้มากๆเลย รวมถึง ex-crew ที่อยากจะกลับบ้าน เขาสนใจมากๆเลยนะคะ เนื่องจากมันเป็นสัญญาระยะสั้นนะคะ ประมาณสัก 11 เดือนนิดๆ ดังนั้นนะคะ เขาอยากจะได้คนที่มีประสบการณ์ในการบินเครื่อง wide body มาก่อน นั่นก็คือเครื่อง Airbus 330 นั่นเอง ดังนั้นถ้าน้องๆ หลายๆ คนนะคะ ถามพี่กิกกี้เนาะว่า เอ๊ถ้าเกิดหนูไม่ได้เป็น ex crew แล้วหนูมีความหวังไหมที่จะได้สัมภาษณ์หรือได้เรียก call นะคะ พี่ก็จะได้บอกเลยนะว่าจริงพี่เคยมีน้องๆนะคะที่ได้เรียก call นะคะของ Finnair อยู่นะคะ และก็ไม่ได้เป็น ex crew ด้วย แต่ทำงานที่สนามบินนะคะ แล้วก็ทำงานที่สนามบินเป็น passenger service agent มานานแล้วเหมือนกันด้วยนะคะคำถามของ Finnair นะคะค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ จะต้องมีความที่จะเป็นตัวของตัวเอง เนื่องจากเป็นสังคมแบบ Western เนาะดังนั้นนะคะเขาจะไม่ได้มาประดิษฐ์คำพูดอะไรมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พี่สังเกตเห็นเลยนะคะก็คือเขาอะค่ะจะถามเป็นแนวสัมภาษณ์เดี่ยวหมดเลย จะไม่มีการ group discussion ใดๆเลย ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือตรงด้าน question analysis นี่แหละค่ะที่เราจะทำอย่างไรเนาะ นอกจากนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องภาษาค่ะ พี่คิดว่าภาษาเป็นอันนึงที่เขาสามารถตัดสินเราได้เลย โดยเฉพาะนะคะ รอบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเข้าสัมภาษณ์นะคะกับกรรมการที่มาโดยตรงจาก Finnair เลย ดังนั้นนะคะน่าจะเป็นการสัมภาษณ์แบบเข้มข้นมากๆ ประมาณ 1 ชั่วโมงต่อคนนะคะ ดังนั้นพี่คิดว่าอันนี้ค่ะ เราสามารถที่จะใส่ความเป็นตัวเอง เป็นเนื้อแท้ของตัวเองได้เลย แล้วก็เรานะคะไม่จำเป็นที่จะต้องทำตาม pattern หรือสคริปต์เหมือนกับสายทางเอเชียอื่น ดังนั้นเวลาที่เราเรียนนะคะ เราก็จะต้องแยกกันเนาะว่าถ้าเราไปสมัครทางสายเอเชียที่มี pattern สายไทยที่มี pattern หรือว่าสายยุโรปหรือสายตะวันออกกลางที่มีความแตกต่างกันไปเนี่ย เราก็ควรจะต้องเข้าใจในบริบทขององค์กรก่อน แล้วก็วัฒนธรรมของเขา จะทำให้เรานะคะสามารถ blend in ได้ อย่างหนึ่งนะคะ ที่น้องๆหลายคนยังค้นพบตัวเองไม่เคลียร์100%ก็คือน้องหลายคนยังไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะกับสายอะไร ซึ่งตอนนี้พี่จะบอกเลยว่ามันมีหลายๆสายมาเปิดถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น RJ ก็มาเปิดแล้วเนาะ ก็มีน้องๆของพี่ที่เพิ่งออกจาก RJ มา แล้วก็ ปัจจุบันก็ได้สายอื่นไปแล้วเนาะในไทย ก็ RJ ที่มาเปิดเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่าวัฒนธรรมองค์กรเขาเป็นยังไง หรืออย่าง Finnair ก็เช่นกัน ดังนั้นในวิดีโอนี้ค่ะจะเป็นวิดีโอสั้นๆเนาะก็แค่อยากจะมาบอกว่าสำหรับน้องๆที่รอ Finnair อยู่นะคะ พี่มีคลาส Finnair ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วคลาส Finnair นี้นะคะจะเป็นแนวสัมภาษณ์เจาะลึกก็คือ เป็นเชิงในทาง question analysis แล้วก็เน้นไปที่ final interview ล้วนๆเลย ทำไมถึงต้องเน้นตรงนี้ เพราะว่าคำถามทุกอย่างนะคะจะค่อนข้างเจาะลึกไปทางงานบริการทัศนคติ และจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างจี้นะคะ โดยด่านแรกนะคะ ที่จะเป็นการ pre-screen ในวันนั้นก็จะเป็นการถามโดยให้ทางเอเจนซี่นะคะก็คือ APP เนี่ยเขานะคะเป็นคนถาม โดยภาษาอังกฤษเขามันดีมากอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ผ่านอันนี้ไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าก็ถือว่ายังดีกว่าเราไปนั่งทรมาน1ชั่วโมง ในรอบ final ที่ต้องไปเจอกับกรรมการจาก Finnair นะคะเนาะ สำหรับการเตรียมตัวนะคะสำหรับ Finnair นะคะ จริงๆแล้ว อย่างที่ต้องเข้าใจนะคะว่าสัญญามันสั้นมากๆ ดังนั้นหลายๆคนนะคะก็อาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะไม่คุ้มค่าที่จะทำหรืออะไรอย่างนี้ อย่างที่มีดราม่ากันในกลุ่มเนาะ ก็จะบอกว่าอันนี้แล้วแต่ความต้องการของคนเลย เพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้บอกมาหมดอยู่แล้วเนาะบอกมาหมดทุกอย่างแล้ว ให้หนูนะคะสามารถตัดสินใจกันเองได้เลยว่าอยากจะเข้าร่วมงานกับองค์กรเขาไหม แต่พี่บอกเลยนะคะว่า องค์กรนะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ แทบจะไม่มีใครอยากลาออกเลยค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขามารับคนน้อยมากๆ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ Finnair สำหรับสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมสำหรับ Finnair นะคะ ก่อนที่จะจากไปนะคะก็คือ 1 นะคะ ในเรื่องความเข้าใจทางวัฒนธรรม แน่นอนนะคะ ตามมารยาทของทางสากลเนาะ เวลาที่เราเจอกรรมการหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราควรจะต้องอย่างน้อยเนาะไปลามาไหว้หรือทักทายมี small talk small talk เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับทาง สากลทั่วไปอ่ะดังนั้นจึงอยากให้เข้าใจ จะเลือกจับมือหรือจะเลือกสวัสดี หรือจะเลือกทักทายจะ small talk ชวนคุยเป็นการ ice breaking อะไร อันนี้ค่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คนไทยอาจจะไม่ get แล้วก็อีกเรื่องที่2นะคะ เรื่อง tone of voice ค่ะ tone of voice ของนักเรียนไทยนะคะ จากที่พี่นะคะสังเกตจะเห็นว่า tone of voice ของน้องๆนะจะค่อนข้าง monotone ด้วยความที่เสียง monotone มันจะดูเย็นชา มันจะดูแบบไม่กระตือรือร้น ดังนั้นเวลาการที่เราจะไปแนะนำตัวครั้งแรกใช้ small talk tone of voice first impression สำคัญที่สุด พี่อยากจะฝากไว้นะคะ อันนี้เขาก็ดูเนาะ เพราะว่าเราต้องทำกับคนที่เป็นแบบทางยุโรปทาง Western น่ะ ดังนั้นอันนี้สำคัญ อยากจะให้ฝากเอาไว้เรื่องการใช้ tone of voice เสียง น้ำเสียงที่หนักแน่น ขึ้นลงอย่างไรนะคะ และการออกเสียงค่ะ หลายๆ คนมีปัญหาด้านการออกเสียงเนาะพี่กิกกี้ก็มีเช่นกันค่ะนะ มันใช้วิธีการฝึกฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้ที่เรารอ Finnair เปิดเนี่ย พี่บอกเลยนะคะว่าการฝึกนะคะเรื่อง tone of voice เรื่อง gesture นะ แล้วก็ฝึก small talk เป็นอะไรที่อาจจะทำให้หนูได้คะแนนเพิ่มในเรื่อง culture awareness ที่แตกต่างกับ candidate คนอื่นๆ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะก็คือการนั่งนะคะ การนั่งสัมภาษณ์นะคะ เราอาจจะได้ไปนั่งก่อนกรรมการ เวลาที่เราไปนั่งก่อนกรรมการแล้วถ้ากรรมการเข้ามาทีหลังเนี่ย อย่างน้อยๆเลยนะคะ เราก็ควรที่จะต้องยืนขึ้นทำความเคารพหรือยืนก่อน แล้วก็รอให้เขาเชิญนั่ง อันนี้หลาย ๆ คนอาจจะไม่ทราบ หรือถ้าเราเป็นคนที่เข้ามาทีหลังนะคะ แน่นอนเราก็ควรจะเคาะขออนุญาตเข้าไปก่อนเนาะ หรือเรารอก่อนว่าเขาเชิญเข้ามาหรือยังแล้วเราค่อย เคาะแล้วก็โผล่หน้าเข้าไปดูเนาะแล้วก็เวลาที่เราจะลุกจากเก้าอี้เราควรจะเก็บกับเก้าอี้ด้วยเราก็ควรจะขอบคุณ ควรจะมี small talk การโบกมือการไม่ใช่โบกมือนะ หมายถึงการแบบ small talk ที่เรียกว่า farewell อะว่าจะ farewell อย่างไรที่ทำให้เขาประทับใจ ซึ่งคลาสของเราอะค่ะก็จะมีการสอนกันด้วยเนาะ สำหรับใครนะคะที่เป็นลูกเรือและอยากจะย้ายสายนะคะ หรือว่าอยากจะลองทำงานกับบริษัทที่สังคมดีมากๆอย่าง Finnair นะคะ แล้วก็สัญญาสั้นๆทำเป็นช่วงเวลาสั้นๆ และได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แน่นอนนะคะ ว่างานนั้นจะอยู่ในเรซูเม่ของเราตลอดไป เราสามารถไปต่อยอดได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจเงื่อนไข condition นี้แล้วเนาะพี่ก็เชื่อว่านะคะ หลายๆ คนมีโอกาสที่จะได้ Finnair เช่นกันค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะ พี่ขอฝากนะคะ นั่นก็คือคลาส question analysis ค่ะ เพราะว่าพี่คิดว่ามันเหมาะกับ Finnair มาก ๆ เลยนะคลาสเนี้ย ซึ่งเราจะได้ฝึกกันแล้วมันฝึกกันอย่างไร มันจะฝึกการตอบคำถามเพื่อ final อย่างเดียว ซึ่งมันจะเป็นคำถามที่เจาะแล้วก็เฉพาะมาก ๆ มันจะเหมาะกับใคร มันจะเหมาะกับเนี่ยแหละค่ะ น้องๆที่กำลังรอสายที่มีความเข้มข้นทาง communication มาก ๆ เพราะว่าการสื่อสารเนี่ย แน่นอนเนาะเป็นกับคนยุโรปเนาะเป็นกับฝรั่งอะพูดง่ายๆก็คือเราอะจะต้องมีความที่จะมั่นใจฉะฉานและตอบได้ตรงประเด็น จะไม่มีการตอบแบบไปไหนมาสามวาสองศอกอ้อมไปอ้อมมา เหมือนกับบางสาย เช่นทางสายเอเชียโอเคเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่าเนื่องจากทุกคนเนาะก็มี language barrier ที่ต่างกัน แต่ว่าสำหรับทางสายเนี้ยการเตรียมตัวพร้อมนะคะสำคัญที่สุด ถามว่าสคริปต์จำเป็นไหม การทำการบ้านมาก่อนมีผลที่ดี แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสคริปต์เพราะว่าเขาดูความเป็น authenticity ที่เรียกว่าเนื้อแท้นั่นเอง ดังนั้นนะคะไอ้เรื่องเล็กๆ น้อยๆที่เป็นเรื่อง culture awareness ต่างๆนะคะ อันเนี้ยมันมีจากในตอนที่พี่เรียนเรื่อง communication เนาะแล้วก็ second language acquisition จากที่เรียนปริญญาโทและปริญญาเอกมา พี่ก็อยากจะมาแชร์นะคะว่านี้อาจจะเป็นแต้มต่อให้น้องๆสำหรับการทำ Finnair ทำอย่างไรให้ฟินๆนะคะ โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย